สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านครับพบกันยามเช้าวันนี้คุณผู้ชมคุณฟังอยู่กับรายการ Air Force Today ครับวันนี้ตรงกับเช้าวันพฤหัสบดีที่ 19 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 นะครับรายการที่นำเสนอข่าวและสาระความรู้เข้าถึงทุกเหตุการณ์ไปกับกองทัพอากาศเพราะโลกใบนี้อยู่ใกล้คุณวันนี้ผมนาวากาศเอกวีรชนนรานุชครับคุณผู้ชมผู้ฟังสามารถติดตามรายการได้เป็นประจำทุกวันเลยนะครับจันทร์ถึงศุกร์ 7:30 น.ถึง 8 น.โดยประมาณนะครับผ่าน 4 แพลตฟอร์มช่องทางแรกก็เป็นในส่วนของทีวีของกองทัพอากาศครับ IPTV www.rtf.live ช่องทางที่ 2 เป็นเคเบิลทีวีของกองทัพอากาศช่องทางที่ 3 นะครับเป็นสถานีวิทยุในเครือข่ายของกองทัพอากาศทั่วประเทศถ้าในกรุงเทพและปริมณฑลก็ขึ้น FM 102.5 เมกะเฮิรตซ์และช่องทางที่ 4 ครับก็คือ Facebook Live ครับถ่ายทอดแบบสดๆเลยนะครับจะชื่อก็คือ RTAF Channel ครับติดตามได้ผ่าน 4 แพลตฟอร์มครับวันนี้ผมมีเรื่องที่น่าสนใจนะครับผมเชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับพี่น้องประชาชนที่มาใช้บริการในการตรวจรักษาโรคนะครับ ที่โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชครับเพราะว่าเขามีความทันสมัยมีการให้บริการโดยแบบไม่ต้องเดินทางมานะครับแต่สามารถคุยกับคุณหมอได้ก็คือการให้บริการในรูปแบบที่เรียกว่าระบบบริการแพทย์ทางไกลครับของโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชนะครับชื่อว่า Telemedicine ครับวันนี้ผมไม่รอช้าครับเรียนเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องมาพูดคุยในรายละเอียดครับต้องขอต้อนรับนาวากาศตรีพัฒนสุขกฤติกากุลหัวหน้าคณะทำงานพัฒนาระบบโทรเวชกรรมนะครับโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชครับสวัสดีครับน้องโอ๊ตครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับมาตั้งแต่เช้าเลยนะครับโอ๊ตนี่เป็นหมอผ่าตัดใช่ไหม
เป็นหมอผ่าตัดสมองครับ
โอ้โหนะครับแล้วไปรับผิดชอบงานเกี่ยวกับเรื่องของโทรเวชกรรมได้ยังไงเนี่ย
ก็เมื่อประมาณสัก2 ปีที่แล้วครับได้ทำหน้าที่
ครับ
รองผอ.โรงพยาบาลกองบินในช่วงโควิดครับก็
อืม อ๋อ
มีประสบการณ์เรื่องของการใช้โทรเวชกรรมครับพอได้ย้ายกลับมาที่โรงพยาบาลภูมิพลเนี่ย ทางผู้บริหารครับก็
ครับ
เห็นแววแล้วกัน <laughs> ก็
<laughs> โอ๊ตไปอยู่กองบินไหนมากองบินไหน
กองบิน4ครับ
กองบินศรีตาคลีนครสวรรค์โอ้นี่เป็นผู้บุกเบิกยุคโควิดนะ
ใช่ครับ ใช่ครับไปออกตอนที่โควิดกำลังระบาดพอดีครับผม
คือตอนนั้นเนี่ยเราเห็นปัญหายังไงถึงได้คิดระบบนี้ขึ้นมา
ก็ตอนนั้นเห็นปัญหาว่าในการตรวจคนไข้โควิดเนี่ยจริงๆเราก็ต้องป้องกันตัวเองด้วยเนาะก็ตอนนั้น
ไม่มาสัมผัสกันนะ
ใช่ครับก็ตอนนั้นก็เลย คือทางประเทศก็มีการคิดว่าจะทำยังไงในการตรวจคนไข้ได้อย่างใกล้ชิดแล้วก็
อืม
ไม่ต้องเสี่ยงต่อการติดโรคครับแล้วก็ไม่ต้องเปลืองพวกชุดอุปกรณ์ป้องกันครับก็มีการนำระบบการตรวจผ่านออนไลน์ขึ้นมาใช้ครับผม
โอ้ นี่ถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่ที่มีแนวความคิดนะครับในการบริหารจัดการให้มีความทันสมัยแต่ยังคงไว้ซึ่งการดูแลพี่น้องประชาชนนะครับ
ครับ ครับ
คำถามแรกที่อยากจะถามก็คือ telemedicine นะครับการบริการการแพทย์ทางไกลเนี่ยมันหมายถึงอะไรครับน้องโอ๊ต
ก็ต้องบอกก่อนครับว่านิยามของ Telemedicine เนี่ยกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยได้ให้คำนิยามในราชกิจจานุเบกษาครับเมื่อปี
อืม
2564 ครับก็คือ Telemedicine เนี่ยก็คือการให้บริการทางการแพทย์ครับแล้วก็สาธารณสุขของสถานพยาบาลครับ
อืม อืม
ให้แก่ผู้ขอรับบริการครับโดยผู้ประกอบวิชาชีพทางการแพทย์ครับ
อืมอืม
ด้วยระบบบริการการแพทย์ทางไกลซึ่งระบบบริการทางการแพทย์ทางไกลเนี่ยก็คือการนำเทคโนโลยีดิจิตอลครับมาให้การบริการด้านส่วนของการแพทย์และสาธารณสุขครับ
อืม อืม อืม
ที่อยู่ต่างสถานที่กันครับ
ก็คือระยะทางไกลกันไม่ต้องเดินทางมาที่โรงพยาบาลอืม
ฮะ โดยการส่งข้อมูลพวกภาพและเสียงครับซึ่งสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้คำปรึกษา
อืม อืม
ครับการให้การตรวจวินิจฉัยโรคแล้วก็รักษาโรคครับ
อืม อืม
การให้การบำบัดฟื้นฟูป้องกันโรคครับรวมถึงการให้คำแนะนำในการทำพวกกายภาพบำบัดครับคือไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเป็นแพทย์อย่างเดียวเป็นพยาบาลเป็นนักกายภาพบำบัดก็สามารถใช้
อืม อ๋อ ก็ เออ สามารถประยุกต์ใช้ได้หมดเลย
บริการนี้ได้นอกจากนี้ก็ใช้ในการศึกษาต่อเนื่องครับของแพทย์ที่อยู่ทางไกล
อืม อืม
ครับที่แบบ
เรียนหนังสือกันเนี่ยนะ
ในการ ใช่ครับ
คุณผู้ชมนึกภาพออกนะครับว่าเดี๋ยวนี้โลกยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับโทรศัพท์มือถือที่ผมถือเครื่องนี้นะครับมันสามารถส่งข้อมูลเนี่ยได้ทั้งภาพและเสียงนะครับ
ใช่ครับ
ประโยชน์ตรงนี้เองเนี่ยจึงนำมาใช้ในการที่จะให้บริการการแพทย์ทางไกลนะครับโดยที่ไม่ต้องมาหาคุณหมอที่โรงพยาบาลนะครับนะแล้วก็เราสามารถที่อยู่ที่บ้านได้นะครับ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ทีนี้นะครับจุดเด่นของ telemedicine เนี่ยครับนะเด่นๆหลักๆเนี่ยมันมีเสน่ห์น่าใช้ยังไงบ้าง
ก็ขอพูดบริการของโรงพยาบาลภูมิพลนะครับที่มีความพิเศษและก็แตกต่างจากโรงพยาบาลอื่นเล็กน้อยนะครับคือบริการของเราเนี่ยเป็นบริการที่ให้คนไข้ได้รับความรู้สึกว่าได้เหมือนกับมาใช้บริการที่โรงพยาบาลจริงๆครับ
อืมอืม อืม เหรอเออ
แต่ตัวไม่ต้องมาครับ
อาๆ
ซึ่ง คนไข้เนี่ยสามารถพูดคุยเห็นหน้าครับกับเจ้าหน้าที่ได้ครบทุกแผนกครับในบางโรงพยาบาลเนี่ยอาจจะได้เจอกับคุณหมออย่างเดียว
อืม อืม อา
คุณพยาบาลอย่างเดียวแต่ของโรงพยาบาลเราเนี่ยได้เจอตั้งแต่ห้องสิทธิ์ขึ้นบัตรนะครับ
อา อา
ได้เจอคุณหมอคุณพยาบาลแล้วก็คุณเภสัชในการสอนการใช้ยาแล้วก็ห้องการเงินในการจ่ายยาครับก็คือ
อา อ๋อก็คือคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้คุยกับเขาครบทุกคนเออ
ใช่ครับเป็นบริการแบบ one stop service ครับคือ
อืมๆ
ครบจบในครั้งเดียว
ครบจบในครั้งเดียวเออนะครับน่าสนใจไหมครับนะเราไม่ต้องมาเดินตามห้องด้วยนะนี่อยู่ที่บ้านแล้วก็ได้คุยกับทุกคนเลยตั้งแต่โน่นขึ้นบัตรนะครับจ่ายยาพบคุณหมอโอ้โฮนะครับมันรวดเร็วจริงๆนะอาๆมีอย่างอื่นอีกไหมครับ
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับเดี๋ยวขอ อธิบายเรื่องระบบนิดนึงครับ
เออๆ
ก็คือระบบเนี่ยค่อนข้างง่ายครับก็คือคนไข้เนี่ยเมื่อได้รับ ใบนัดคิวนัดแล้วครับเจ้าหน้าที่ก็จะส่งลิงก์ซูมมาให้
อืม อืม
พอกดเข้าซูมเนี่ยเราก็จะให้คนไข้ยืนยันตัวตนก่อนครับ
อาอา
ก็คือใช้เพียงแค่บัตรประชาชนใบเดียวนะครับใช้ได้ทุกสิทธิ์
เออ เออ
ก็จะมีเจ้าหน้าที่ขึ้นสิทธิ์ออนไลน์ให้ครับหลังจากนั้นก็จะส่งไปห้องคุณพยาบาลครับเพื่อทำการคัดกรอง
อ๋อ ครับ อืม
ครับโดยการซักประวัติแล้วก็
อืม
สอบถามว่ามีนัดกับแพทย์ท่านไหนครับหลังจากนั้นก็จะส่งไปที่ห้องที่คุณหมอเขารอตรวจอยู่ครับ
เออ โอ
คุณหม้อก็จะตรวจสั่งยาครับแล้วก็ออกใบนัดให้ครับ
อืม เออ
แล้วก็จะได้เจอคุณพยาบาลอีกรอบหนึ่งอันนี้เราก็คือใช้การ
ครับ
recheck
อา
นะครับเพื่อป้องกันความผิดพลาดเช่น
เออ
ลืมนัดหรือเปล่าสั่งยาไม่ครบหรือเปล่าคุณพยาบาลก็จะช่วย
อ๋อ
recheck ให้ครับ
ก็ตรวจสอบอีกทีหนึ่งอืม
ใช่ครับหลังจากตรวจสอบเรียบร้อยแล้วก็จะส่งไปพบกับคุณเภสัชกรครับเพื่อทำการให้คำแนะนำในการใช้ยาอีกทีหนึ่งจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องของการกินยาผิดขนาดครับแล้วสุดท้ายพอสุดท้ายเสร็จเนี่ยก็จะไปเจอกับเจ้าหน้าที่ห้องการเงินครับเพื่อทำการปิดสิทธิ์ก็จะเลือกระหว่าง
อืม อืม อา อืม
การส่งยาเนี่ยแบบมารับที่โรงพยาบาลเองหรือว่าจะให้ส่งยาผ่านทางไปรษณีย์ครับซึ่งมีค่าใช้จ่ายแค่70
อืม อืม อืม
บาทครับ
70 บาทนะได้ยาถึงบ้านเลยเออ
ใช่ได้ยาถึงบ้านเลยครับแล้วก็ใบนัดก็จะส่งไปถึงบ้าน
โอ้ประหยัดค่าน้ำมันเดี๋ยวนี้น้ำมันรถเนี่ยลิตรละเกือบ40บาทนะเออเออ
ใช่ครับ แล้วก็สำหรับข้าราชการทอที่ทำงานอยู่ที่ฝั่งบกทอครับก็จะมีบริการพิเศษครับ
ครับ ยังไงฮะ
จะมี โรงพยาบาลจะเอายามาส่งให้ครับถึงที่ทำงานเลย
โอ้โหเอาเพื่อนเพื่อนข้าราชการ
ครับ ที่ห้องตรวจบกทอครับ
นะที่อยู่ที่กองบัญชาการกองทัพอากาศ8แฉกเนี่ยนะครับนี่เขามีบริการเอายามาส่งด้วยนะ
ใช่ครับ
พี่ถามนิดนึงในขั้นตอนต่างๆ 4-5 ขั้นตอนเนี่ยครับ login ทีเดียวเลยใช่ไหม
login ทีเดียวครับแล้วก็
อืม
พอเจอปิดเรื่องการเงินเสร็จครับก็สามารถ log out แล้วก็รอรับยาได้เลยครับ
โอ้โห ที
แล้วก็มีความพิเศษอีกนิดนึงครับคือการรับยาที่โรงพยาบาลเนี่ยสมมติเราอยากไปรับยาที่โรงพยาบาลวันอื่นใช่ไหมครับก็จะพิเศษอย่างหนึ่งคือเราไม่ต้องขึ้นสิทธิ์ใหม่แล้ว
เออ ครับ อืม
ไม่ต้องกดบัตรคิวด้วยไม่ต้องปิดสิทธิ์แค่ไปถึงที่ห้องยาคุ้มเกตชั้นหนึ่งครับ
อ่า อ่า ครับ
ยื่นบัตรประชาชนให้ใบเดียว
เขาจะเก็บยาไปให้เราเหรอ
เจ้าที่ห้องยาเก็บยาไว้ให้ครับก็ให้ยาเลยแล้วก็ให้ใบนัดเลยครับไม่ต้องรอคิวอะไรเลยไปปุ๊บรับปั๊บกลับบ้าน
เออ โอ้โห เอ อ ไม่ต้องมายืนรอให้มันเสียเวลานะถ้าเรามีธุระนะครับก็สามารถไปรับวันรุ่งขึ้นได้
ถูกต้อง วัดไหนก็ได้ครับแจ้
วันไหนก็ได้เออ
งขอบคุณพยาบาลก็เลยเลือกวันรับไปเลยครับ
โอ้โหนี่นะครับนี่คือความทันสมัยและความสะดวกสบายนะพี่กระซิบถามนะเวลาคุยคุณหมอเนี่ยคุณหมอจะคุยเรากันนานได้แค่ไหน
ก็คุยปกติครับ
ปกติจนกว่าจะคุยกันเคลียร์
ใช่ครับก็คุยกันเคลียร์ก็คือเราไม่ได้เร่งเร่งเร่งแบบว่า
นี่ดูจากภาพในหน้าจอ
รีบตรวจครับก็คือเราจะมีเวลาคุยจนคนไข้
นะครับหน้าจอที่ทีมงานขึ้นมาเนี่ยบรรยากาศก็จะคุยกันแบบนี้เลย
ใช่ครับ
เพียงแต่ว่าไม่ได้อยู่ตัวเป็นๆแต่ก็เสมือนอยู่ใกล้ๆโอ้ระบบเสียงคุยกันรู้เรื่องนะ
ใช่ ใช่ครับ คุยกันรู้เรื่องครับเพราะว่าตอนนี้เทคโนโลยีของประเทศเราก็ดีขึ้นมากครับอินเทอร์เน็ตค่อนข้างเร็วก็เท่าที่ใช้มาก็ไม่มีปัญหาอะไรครับผม
อืม อืม ครับแล้วก็สามารถใช้กับโทรศัพท์มือถือได้ iPad ได้ทั้ง Android และ iOS นะฮะ
ใช่ครับ หรือคอมพิวเตอร์ ถูกต้องครับ
อ้าวขอให้ที่บ้านมีสัญญาณเน็ตนะ
ใช่ครับ <chuckles>
หรืออยู่ที่ไหนมีสัญญาณเน็ตก็สามารถคุยกับคุณหมอที่โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชได้โอ้โหนะครับนะวันนี้นะครับนะถ้าสนใจแหมชมรายการคุณหมอโอ๊ตมาเล่าขนาดนี้แล้วไม่อยากจะลองใช้แล้วเนี่ยนะครับจะติดต่อยังไงอะนะ
ก็ตอนนี้ก็มีการให้บริการประมาณ 3-4 ช่องทางครับช่องทางแรกครับก็คือ
ครับ
สามารถถ้าคนไข้มีนัดติดตามต่อเนื่องกับคุณหมอนะครับก็สามารถแจ้งคุณหมอเจ้าของไข้โดยตรงว่านัดครั้งหน้าเนี่ยขอนัดเป็น
อืม
telemedicine ได้ไหม
อ่า
ถ้าคุณหมอพิจารณาแล้วครับว่าโรคคงที่นะครับ
อืม
คนไข้ยินยอมให้การบริการนะครับก็จะให้คนไข้ไปติดต่อนัดที่ชั้น
อืม
5 อาคารคุ้มเกตครับเป็นห้องตรวจ
อืม อืม
OPD telemedicine ครับ
อันดับ
ก็จะมีเจ้าหน้าที่สอนใช้วิธีการใช้คือสอนติดตั้งซูมสอนใช้ซูมเข้าไลน์กลุ่มแล้วก็มีการซ้อมให้เหมือนจริงเพื่อให้เกิดความมั่นใจ
ครับ อ่า อ่า อ๋อ เอามีการติวเข้มด้วยนะ
ครับถูกต้องครับ
เอาอย่างแรกเลยนะครับหนึ่งขึ้นอยู่กับคุณหมอเจ้าของไข้ของเรา ท่านมีความคิดเห็นว่าเอาละสามารถที่จะปรึกษาทางไกลได้นะครับถ้าท่านเขาตกลงแบบนี้คุณหมอตกลงแบบนี้ก็มาติวเข้มนะครับกับคุณพยาบาลเขาก็จะสอนนะครับคือเราจะต้องติดตั้งโปรแกรมเข้าไปก่อนแล้วก็จะสอนวิธีการเข้าการคุยการใช้ฟังก์ชันต่างๆ
ถูกต้องครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
อย่างที่สองฮะ
อย่างที่2คือสามารถนัดผ่านแอป BS Connect ได้เลยครับสำหรับคนไข้เก่าของโรงพยาบาลครับ
โอ้ โอ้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 
ก็เป็นการผสานกับเทคโนโลยีที่เราใช้อยู่แล้วครับให้มีประโยชน์มากขึ้นครับ
อืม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 
อย่างที่3ก็คือคนไข้ที่อยู่ตามกองบินครับตอนนี้เราก็มีการนำร่องครับ
ครับ อืม
ในการทำงานร่วมกับ กองบินต่างๆครับซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้ทุกกองบินแต่ว่าก็พยายามจะขยายเพิ่มขึ้นครับตอนนี้ก็มีโรงพยาบาลจารุเบกษาครับ
ครับอืม อืม
โรงเรียนนายเรืออากาศครับแล้วก็โรงพยาบาลกองบิน3โรงพยาบาลกองบิน4โรงพยาบาลกองบิน46ที่เรามีการวางระบบไว้ครับ
อืม เนี่ยเกินกว่าครึ่งของกองทัพนะ <chuckles> เออ
ใช่ครับก็สามารถติดต่อผ่านโรงพยาบาลกองบินเจ้าที่พยาบาลโรงพยาบาลกองบินได้เขาจะประสานกับ
ครับ
เจ้าที่พยาบาล telemed ที่โรงพยาบาลภูมิพลอีกทีครับ
อืม
ส่วน อีกช่องทางหนึ่งก็คือสำหรับคนไข้ที่ไม่ได้มีนัดแต่ว่าอยากเข้าคลินิกพิเศษที่เรามีให้บริการครับ
อืม อ่า อ่า
อันนี้สามารถติดต่อผ่านทาง LINE ID ครับ
อืม
ของ Telemedicine ครับโดยการ add LINE ครับ
อืม
Telemed 1ครับก็จะเป็น
Telemed หนึ่งนะอ่า
ครับหรือสแกน QR Code ครับหรือว่าสามารถสอบถามทาง
อ่า
Facebook Fanpage ได้ครับ
อ้าวสี่ช่องทางที่สามารถไปใช้บริการได้นะครับทันสมัยจริงๆนะครับประหยัดเวลาเสมือนบรรยากาศเหมือนกับคุยกับคุณหมอจริงๆนะครับอ้าวมาวันนี้แล้วนะครับนะมีคนฝากถามมาได้ข่าวว่าจ่ายเงินผ่านแอปได้ด้วยแล้วเหรอเนี่ย
ใช่ครับ ได้ครับ
เออเหรอทำยังไงฮะอืม
ก็ปัจจุบันก็มี2ช่องทางครับระหว่างคุยเนี่ยตอนที่ปิดสิทธิ์เราก็จะมี QR code ให้สแกนครับ
อืม
หรือ2ก็คือจะให้เป็นเลขบัญชีครับก็สามารถจ่ายตอนที่ตรวจเสร็จได้เลยครับแล้วก็ออกปั๊บรับยาปุ๊บครับ
โอ้โห <chuckles> ออกปั๊บรับยาปุ๊บ
ก็จะมีข้อดีคือสำหรับข้าราชการทอเนี่ย
อืม
ก็ ปกติเวลาจะมาหาหมอแต่ละทีก็ต้องลางานมา
ใช่อืม
ครับปัจจุบันก็ไม่ต้องลางานแล้วครับ
อืมอืมอืม
สามารถตรวจที่ทำงานได้เลย
เอออ่า
ใช้เวลา 15นาที30นาทีตรวจแป๊บเดียว
อ่า
ตรวจเสร็จปุ๊บทำงานต่อเนื่องได้เลยครับงานของกองทัพก็จะต่อเนื่อง
ครับทีนี้ถ้าเราต้องเจาะเลือดผลเลือดแลบเลือดทำไงล่ะครับ
ปกติถ้าเจาะเลือดครับก็จะมีการนัดวันไปเจาะเลือดก่อนครับ
ไปเจาะเลือดเอาผลให้คุณหมอก่อน
แต่ว่าในอนาคตครับในอนาคตถ้าเกิด
อย่าบอกนะเจาะทางไกล
มีผู้บริการใช้บริการมากขึ้นครับก็ทางทีมก็มีแผนว่าจะใช้บริการของที่มาเจาะเลือดถึงที่ทำงานหรือที่บ้านครับก็คือเจาะเลือดปั๊บแล้วก็ไปส่งครับ
อืม โอ้โห นี่ยิ่งกว่า Delivery อาหารอีกนะ <chuckles> เอออ้าวนะครับ
ใช่ครับ <laughs> ก็จะมีเจาะเลือดที่บ้านแล้วก็รอฟังผล
อ้าว ผมขอเน้นย้ำนะฮะการบริการนะครับที่เรียกว่า telemedicine เนี่ยครับระบบการแพทย์ทางไกลของโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชเนี่ยนะครับไม่ได้เฉพาะแค่ข้าราชการของกองทัพอากาศนะครับพี่น้องประชาชนทั่วไปก็สามารถใช้บริการได้นะครับอ้าวโอ้ยครับเสียดายเหลือเกินเวลาจะหมดแล้วนะครับอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ชมรายการอยู่ณขณะนี้อยากเชิญชวนมาให้ใช้บริการ
ถูกต้องครับ
telemedicine เยอะๆเชิญนะฮะ
ครับก็เนื่องจากทุกวันนี้นะครับเทคโนโลยีของเราเนี่ยก็ก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็วนะครับการแพทย์เนี่ยก็ต้องทำเทคโนโลยีมาปรับใช้เพื่อให้เราบริการทางการแพทย์ได้ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลดความแออัด
อืม
ประหยัดค่าเดินทางคนไข้นะครับ
อืม
แล้วก็ใช้บุคลากรให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นโดยการใช้บุคลากรลดลง
ครับ
ใช้ระบบมากขึ้นเพื่อทำให้เราตรวจคนไข้ได้
อืม
เท่าเดิมหรือว่ามากขึ้นกว่าเดิมครับ
อืม เออ อา
ก็อยากให้ทุกคนครับมาลองใช้บริการ telemedicine ของโรงพยาบาลภูมิพลดูครับ บางท่านอาจจะรู้สึกว่ามันยุ่งยากนะครับ แล้วก็
อืม
ต้องเตรียมตัวอะไรมากมายครับ แต่ว่าพอใช้จริงๆแล้วเนี่ยขั้นตอนง่ายมากๆเลยครับ แล้วก็เรามีเจ้าที่คอยดูแล
อืมอืม
แล้วก็แจ้งเตือนแล้วก็ให้คำแนะนำตลอดเวลาครับ
อืมอืม
ใช้เวลาตรวจเนี่ยไม่นานเลยครับ ถ้าเกิดใครได้ลองใช้สักครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะรู้สึกว่า เฮ้ยมันดีมากๆเลยแล้วส่วนใหญ่อะจะอยากใช้ครั้งต่อไปเรื่อยๆครับเพราะว่าห่างไกลก็เหมือนใกล้กันครับ
ครับอืม
ด้วย telemedicine ครับขอบคุณครับ
อืม ห่างไกลเหมือนใกล้กันด้วย telemedicine ครับโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับเอาเชิญชวนมาใช้กันเยอะๆนะครับวันนี้ขอบคุณน้องโอ๊ตเป็นอย่างสูงครับที่ให้เกียรติในรายการนะครับโอกาสหน้าเราคงมีประเด็นที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนมาพูดคุยกันกับการยกระดับการให้บริการโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชนะครับ
ครับ
ของโรงพยาบาลนี้นะครับต้องบอกว่าชื่อโรงพยาบาลเนี่ยเป็นโรงพยาบาลของพ่อ
ใช่ครับ
พ่อหลวงในหลวงรัชกาลที่9ของพวกเราครับวันนี้ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ
ขอบคุณครับ